หน้าที่หนึ่งของผู้บริหารมืออาชีพนะครับ ต้องไม่ลืมว่าเวลาเรามองเข้าไปในผลงานของอะไรสักอย่างหนึ่งเราอาจจะเห็นคนไม่กี่คน เรารู้สึกว่าอ๋อไอ้พวกนี้ไงที่ทำให้ยอดขายดีแต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยทีมมันขับเคลื่อนได้ทั้งองค์กรคนที่เขาอยู่เบื้องหลังที่อาจจะไม่ได้ดูเหมือนว่ามีความสำคัญกับเรื่องนี้มากสักเท่าไหร่เนี่ยนะฮะถ้าไม่มีเขาไอ้พวกนี้ก็ขายของไม่ได้เหมือนกัน มืออาชีพเนี่ยผลอาจจะไม่เป็นอย่างที่หวังแล้วแต่ยังไงยังไงก็ต้อง ทำออกมาให้จบหน้าที่และดีที่สุดและถอดบทเรียนจากเรื่องนั้นออกมา
Mission to the Moon Podcast brought to you by.
ชวนคุณไปตามหาความเงียบสงบ และฟังเสียงความต้องการในใจกันอีกครั้งกับ Calm in the Chaos เมื่อโลกเสียงดังเกินไป หนังสือเล่มใหม่ล่าสุดของผมรวิศ หาญอุตสาหะ สั่งซื้อได้แล้ววันนี้ที่ ไลน์ Official at Mission to the Moon สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Mission to the Moon Podcast นะครับคุณอยู่กับรวิศ หาญอุตสาหะครับวันนี้จะมาชวนคุยเรื่องการทำงานแบบมืออาชีพนะฮะซึ่งผมเอาหนังสือเล่มนี้ของพี่ปิ๊กที่ชื่อว่าวิชาธุรกิจที่ชีวิตจริงเป็นคนสอนมาเป็นไกด์แต่ว่าจะอ่านอยู่ในนี้นิดหน่อยเพราะว่าบทที่พี่ปิ๊กเขียนเนี่ยมันมีแค่ประมาณ สองสาม หน้า นะฮะแต่ว่า เราจะมาคุยกันว่าการทำงานแบบมืออาชีพคืออะไรเพราะหลังๆมานี้ต้องบอกว่าอย่างนี้นะไม่รู้ผมคิดไปเองคนเดียวนะถ้าเกิดในอยากให้ทุกท่านลองมาคอมเมนต์ดูก็ได้นะฮะว่า เฮ้ยมันมันมีความรู้สึกว่ามันมีคนทำงานแบบไม่มืออาชีพเยอะ เออนะฮะผมจะไม่เจาะจงไปเป็นเคสเพราะว่ามันจะกระทบกับคนฟังที่ อาจจะรู้ว่าผมพูดถึงใครแต่ว่าเรามาพูดดีกว่าว่าทำงานแบบมืออาชีพเป็นยังไงนะครับพี่ปิ๊กบอกว่าอย่างนี้น่าสนใจบอกว่า คือเวลาเราพูดคำว่ามืออาชีพเนี่ยเราลองนึกถึงนักฟุตบอล นะฮะนักฟุตบอลมืออาชีพกับนักฟุตบอลมือสมัครเล่นเนี่ยนะฮะนอกจากฝีมือจะต่างกันเยอะแล้วเนี่ยสิ่งที่ต่างกันเยอะมากๆนะครับ ก็คือรายได้นะครับความคาดหวังนะฮะและ ผลงาน นะฝีมือต่างๆทีนี้ มืออาชีพเนี่ยเขาต่างจากมือสมัครเล่นยังไงบ้างนะครับในเชิงการทำงาน เวลาเรานั่งอยู่ในออฟฟิศเนี่ยนี่เป็นความจริงที่แบบ พูดแล้วก็เศร้าเหมือนกันนะคือมันจะมีคนที่ปักป้ายได้เลยว่าคนเนี้ย professional อันเนี้ย ไม่ professional เอาอันแรกก่อนคนที่ทำงานแบบมืออาชีพเนี่ยจะทำงานที่ตัวเองได้รับมอบหมายหรือสุดความสามารถถ้าใช้คำที่พี่โจธนาชอบพูดก็คือ ทำงานสำเร็จไม่ได้ทำงานเสร็จนี่เป็นตัวอันที่หนึ่งที่ชี้วัดความแตกต่างระหว่างมืออาชีพกับมือสมัครเล่น มือสมัครเล่นจะทำงานเสร็จแบบเออเสร็จเสร็จไปแล้วก็ส่งไปแต่มืออาชีพจะทำงานสำเร็จคือสำเร็จตามเป้าประสงค์ที่วางไว้บางทีเนี่ยนะฮะ คือถ้ามันผิดแผนไปสมมุติว่าเราวางแผนจะทำงานอันนี้ให้เสร็จภายในสองชั่วโมงสมมุติเนี่ยนะฮะแล้วมันผิดแผนไปเนี่ยมืออาชีพจะแบบไม่เป็นไร ฉันจะไม่กินข้าวเที่ยงก็ได้นะครับไม่ได้บอกว่าเป็นสิ่งที่ดี แต่กำลังจะบอกว่าเป็นสิ่งที่มืออาชีพทำ เพราะฉะนั้นเวลาเราฟังเรื่องราวของมืออาชีพเราจะได้ยินสิ่งที่แบบแปลกประหลาดแล้วก็ แล้วก็เป็นเรื่องที่แบบเฮ้ยทำไมเขาต้องทำขนาดนั้นด้วยอยู่เสมอๆนะครับแต่ว่านั่นแหละก็คือการทำให้เขาอ่ะ มีความเป็นมืออาชีพคือไปสุด ไปสุด นะเวลารับมอบหมายงานมาแล้วหรือไปเสนอตัวรับงานมาแล้วเนี่ย ไปสุดเสมอซึ่งบริษัทก็เป็นมืออาชีพกับมือสมัครเล่นได้เหมือนกันนะหมายถึงว่าอันนี้เมื่อกี้เราพูดถึงปัจเจกบุคคลใช่ไหมแต่ถ้าเอาทั้งองค์กรมารวมกันมันก็จะมีองค์กรที่เป็นมืออาชีพ นะฮะ องค์กรประเภทนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าเราใช้เขาเนี่ยนะฮะเราก็จะรู้สึกว่าสิ่งที่เราคือพูดง่ายๆคือ คุณคาดหวังอะไรจากเขาเนี่ยคุณได้แน่แต่มันจะมีองค์กรแบบมือสมัครเล่นน่ะลุ่มลุ่มดอนดอนน่ะนึกออกไหมแบบว่าเฮ้ยมันจะแบบทำเสร็จไหมว่าอะไรเงี้ยบางทีก็เสร็จบางทีก็ไม่เสร็จอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยนะฮะอันนั้นก็เป็นลักษณะอีกมุมนึงเหมือนกันนะฮะซึ่งถ้าใครทำงานแบบมือสมัครเล่นอยู่นะครับ สามารถเปลี่ยนเป็นมืออาชีพได้นะมัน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 พัฒนากันได้และ ผมก็ต้องยอมรับว่าในบางช่วงของชีวิตเนี่ยผมก็ทำงานแบบมือสมัครเล่นเหมือนกัน นะครับถ้าเกิดมันแบบช่วงนั้นมันแบบมันเบิร์นเอาท์หรือมันอะไรหนักๆอย่างเงี้ยงานมันดูแบบห่วยอ่ะเอาพูดจริงยอมรับตัวเองเลยว่าบางทีก็เป็นงานห่วยนะแต่ว่า เราต้องพยายามรีบออกมาจากจุดนั้นให้เร็วที่สุด เพราะว่าการเป็นมือสมัครเล่นนานๆเนี่ยไม่ดีไม่ดีต่อชื่อเสียงไม่ดีต่ออะไรใดๆทั้งสิ้นนะครับ แล้วก็พยายามหลีกเลี่ยงการเข้าไปอยู่ในสถานการณ์แบบนั้นอันนี้คืออันที่หนึ่งนะฮะ เรื่องของการแยกระหว่างมือสมัครเล่นกับมืออาชีพข้อที่สองครับมืออาชีพจะทำงานของตัวเองจนจบหน้าที่แม้จะรู้ว่าผลออกมาไม่ได้เป็นดังที่คาดไว้แล้วอันนี้ก็โคตรสำคัญสุดๆพี่ปิ๊กยกตัวอย่างดีนะเขาบอกว่าเคยเห็นบอลที่ชนะแบบขาดลอยและอีกอีกทีมที่เป็นฝ่ายตามยังพยายามเล่นอย่างหนักจนหมดเวลาทั้งที่รู้ว่ายังไงก็แพ้อยู่แล้วเนี่ยนะฮะนั่นแหละคือตัวอย่างการทำงานแบบมืออาชีพ ผลไม่ได้เป็นอย่างที่คุณอยากได้ละแต่ว่าเรารู้ ว่าเฮ้ยหน้าที่ของเราคืออะไรนะครับไม่ใช่ว่าทิ้งงานระหว่างทางเลยนะครับบ่อยครั้งที่เราทำงานแบบแยกแยะไม่ออกว่าอะไรคือหน้าที่อะไรคือเป้าหมายหรือสิ่งที่เราคาดหวังไว้นะครับ อะไรคือขั้นตอนวิธีทำและผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นจริงจนเอามาผสมกันไปหมดบางทีพอไม่ได้ดั่งใจก็จิตตกจิตตกก็เลิกทำแม่งเลยอะไรแบบนี้นะฮะเอ่อแต่ว่ามืออาชีพจะแยกแยะออกว่าเฮ้ยโอเคแต่ละส่วนมันเกี่ยวข้องก็จริง แต่ก็ไม่ได้เกี่ยวกันจนแยกไม่ออกมืออาชีพเนี่ยผลอาจจะไม่เป็นอย่างที่หวังแล้วแต่ยังไงยังไงก็ต้อง ทำออกมาให้จบหน้าที่และดีที่สุดและถอดบทเรียนจากเรื่องนั้นออกมาไม่ใช่ว่าแบบ โอ้ถูกนำ ห้าศูนย์ แล้วเลิกเลยดีกว่า นะครับและสังเกตไหมว่าถ้าเกิดเปรียบเทียบเป็น analogy แบบฟุตบอลเนี่ยนะครับมันมีนะทีมที่ถูกนำครึ่งแรกไป สามศูนย์ น่ะแต่เพราะเขาเป็นมืออาชีพไงแล้วคนเล่นอย่างเต็มที่เขารู้ว่าโอเคโอกาสชนะมันน้อยมากแล้วว่าเฮ้ย มันพลิกกลับมาชนะมีนะฮะไม่บ่อยหรอกแต่ว่ามีแล้วกันนะครับ ข้อที่สามครับมืออาชีพจะให้ความสำคัญกับการทำงานเป็นทีมและเข้าใจว่าไม่มีความสำเร็จใดเกิดขึ้นมาได้จากคนเดียว อันนี้ ขีดเส้นใต้ไว้เลย งานต่างๆเนี่ยมันได้รับความช่วยเหลือจากคนรอบข้างมากมายเบื้องหน้าเบื้องหลัง อะไรเยอะแยะเต็มไปหมดเลยเนี่ยนะฮะถ้าเปรียบเทียบกับทีมฟุตบอลนะครับมันไม่ได้มีแค่ผู้เล่นกับโค้ชนะ เบื้องหลังนั้นน่ะมันยังมี อ่ะเริ่มจากแฟนบอลก่อนเลยนะฮะแฟนบอลนะครับเจ้าหน้าที่ดูแลสนามนะฮะแพทย์สนามนะครับนักวิทยาศาสตร์การกีฬา นักโภชนาการเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยมาสคอตแม้แต่กระทั่งทีมที่เตรียมเรื่องของที่นอนทีม เตรียมเรื่องชุดกีฬาอะไรอย่างเงี้ย มีความสำคัญทั้งสิ้นถ้าใครเคยอ่านเกี่ยวกับเรื่องทีมนักแข่งจักรยานของทีมชาติอังกฤษนะฮะ ที่เขาให้ความสำคัญกับน่าจะเป็นหนังสือเจมส์เคลียร์นั่นแหละมั้งที่เขียนนะบอกว่าให้ความสำคัญกับทุกตำแหน่งพวกเนี้ยแล้วทีมมันพัฒนาได้เพราะว่ามันไม่ได้เกิดขึ้นมาจากใครคนใดคนหนึ่งดังนั้นหน้าที่หนึ่งของผู้บริหารมืออาชีพนะครับต้องไม่ลืมว่าเวลาเรามองเข้าไปในผลงานของอะไรสักอย่างหนึ่งเราอาจจะเห็นคนไม่กี่คนที่เป็น representative ของผลงานนั้นเช่นเวลาเรายอดขายดีเราอาจจะเห็นคนอยู่ไม่กี่คนนะที่เรารู้สึกว่าอ๋อไอ้พวกนี้ไงที่ทำให้ยอดขายดีแต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ย ทีมมันขับเคลื่อนได้ทั้งองค์กร คนที่เขาอยู่เบื้องหลังที่อาจจะไม่ได้ดูเหมือนว่ามีความสำคัญกับเรื่องนี้มากสักเท่าไหร่เนี่ยนะฮะถ้าไม่มีเขาไอ้พวกนี้ก็ขายของไม่ได้เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นอย่าลืมข้อนี้ไปข้อที่สี่ครับมืออาชีพจะรู้ดีว่าความสำเร็จต้องใช้ความพยายามสูงมากและใช้เวลาด้วยเพื่อให้ได้มานะครับ การทำงานแบบมืออาชีพเนี่ยนะครับทำงานแบบมืออาชีพว่ายากแล้วรักษาคุณภาพให้ได้นานกว่าคนอื่นยากขึ้นไปและยกระดับมาตรฐานของตัวเองขึ้นไปเรื่อยๆก็ยากพวกนี้ใช้เวลาและสะสมและมืออาชีพจะเข้าใจว่าไม่มีอะไรได้มาง่ายๆทุกอย่างต้องมาพร้อมกับการเรียนรู้ การซ้อมการฝึกนะฮะอันนี้คือหลักการของการเป็นมืออาชีพและอย่างที่ผมบอกทุกวันนี้ นะผมเห็นเห็นมืออาชีพน้อยลง ในการทำงานแล้วก็รู้สึก กังวลเหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยก็คิดว่าอยากให้ลองทิ้งเรื่องนี้ไว้ไว้เป็นข้อคิดดูว่าเออเราจะทำงานแบบมืออาชีพเพิ่มขึ้นได้ยังไงบ้างใครมีหัวข้อไหนเพิ่มเติมอยากจะเสริมเนี่ยเรามาเสริมได้นะฮะ ผมคิดว่ามันเป็นเรื่องที่สำคัญมากที่เราอ่ะจะต้องพยายาม ทำไงก็ได้ให้เรามีความเป็นมืออาชีพมากขึ้นเรื่อยๆเหตุผลเพราะว่า ไม่งั้นแล้วเนี่ยคือพอเราไม่เป็นพอเราเป็นน้อยลงคนรอบข้างก็จะเป็นน้อยลงแล้วทุกอย่างมันก็จะกลายเป็นแบบเละๆหมดนะฮะอ้ออีกอันหนึ่งมืออาชีพสำคัญมากซึ่งอันนี้รู้อยู่แล้วก็คือว่าตรงต่อเวลาตรงต่อเวลาในที่นี้หมายถึงว่าไม่ใช่มาประชุมตรงเวลานะตรงต่อเวลาคือสัญญาอะไรกับใครไว้ต้อง deliver ให้ได้ตามนั้นอันนี้เป็นอีกข้อหนึ่งที่สำคัญมากเช่นกันนะครับ ขอบคุณที่ติดตาม Mission to the Moon นะฮะเราพบกันใหม่พรุ่งนี้นะครับสวัสดีครับ
Mission To The Moon Podcast brought to you by
ชวนคุณไปตามหาความเงียบสงบ และฟังเสียงความต้องการในใจกันอีกครั้งกับ Calm in the Chaos เมื่อโลกเสียงดังเกินไปหนังสือเล่มใหม่ล่าสุดของผมรวิศ หาญอุตสาหะสั่งซื้อได้แล้ววันนี้ที่ ไลน์ Official at Mission to the Moon